กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพาบ้านนะคะ น้องนิชาพาบ้านนะคะ ยามเย็นวันนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ EP หนึ่งสามสี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋า EP หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะติดต่อกันได้เลยนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ เหมาเหมาบ้านละห้าสิบบาทนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่สายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ในราคาพิเศษนะคะพี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาพิเศษนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะคะพี่ๆมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆรายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงปู่บุญพิมพ์เข่าบ่วงนะคะ เนื้อว่านนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาไอเป็นพระหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระหลวงปู่บุญพิมพ์เข่าบ่วงเนื้อว่านนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สอง รายการที่สองเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการที่สองนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สาม รายการที่สามนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดเงินนะคะ พี่ๆของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อมารายการที่สี่ รายการที่สี่นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อผงคุกลักนะคะ รายการนี้นะคะ วัดสะพานสูงนะพี่ๆวัดสะพานสูงนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงหาน้องกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เหมือนจะมีจานยันเลยนะคะ พี่ๆเหมือนจะมีจานยันแบบนี้เลยนะคะ ขององค์พระนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะคะ ของหลวงพ่อแก้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ พิมพ์หลังแบบนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่หก รายการที่หกนะคะ พี่ๆเป็นพระปิดตานะคะ รายการนี้นะคะเป็น พระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนนะคะ ของหลวงปู่จีนนะคะ รายการนี้เป็นของหลวงปู่จีนนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะพี่ๆต่อมารายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระผงนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระผงคุณ พระผงเจ้าคุณทิพย์โกษานะคะ พิมพ์เล็บมือนางนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพิมพ์เล็บมือนางนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระผงนะคะของเจ้า ของเจ้าคุณโกษานะคะ รายการนี้นะคะ ปีสองสี่หกศูนย์นะคะพี่ปีสองสี่หกศูนย์นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่แปด รายการที่แปดเป็นงบน้ำอ้อยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเสียนโล้นงบน้ำอ้อยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ของหลวงพ่อน้อยวัด ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ พี่ๆของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยค่ะ เป็นเสียนโล้นนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นงบน้ำอ้อยเสียนโล้นนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อมารายการที่เก้าเป็นงบน้ำอ้อยเหมือนกันนะคะ พี่ๆมีสองแบบนะคะ อี พี อันนี้มีสองแบบนะคะ เป็นงบน้ำอ้อยนะคะ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยเหมือนกันนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ นี่นะคะ มีแบบมีรอยอะไรแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จวังหน้านะคะ สวยๆแบบนี้รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่สิบนะคะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อถึงยุคแบบนี้เลยนะคะพี่พระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนก็ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้นะคะ มีกรอบแบบเปิดมาให้แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเอาไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบแบบเปิดเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็น รายการที่ สิบสองนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ต่อมารายการที่สิบสามเป็นเหรียญกันบ้าง รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ม่วงนะคะสองสี่เจ็ดสองนะคะ รายการนี้นะคะ เป็น เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพระอาจารย์ม่วงนะคะสองสี่เจ็ดสองนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ทางจังหวัด หลวงพ่อม่วงนี่จะอยู่ทางชลบุรีนะคะ พี่ๆจะอยู่ทางชลบุรีนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ วัดจันนิมิตรนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อมารายการที่สิบห้าเป็นเหรียญโอภาสีนะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพี่ๆสองสี่เก้าเจ็ดนะคะเลี่ยมกรอบกันมาให้แล้วนะคะพี่ๆเอาไปขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปขึ้นคอคล้องใช้งานกันได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะคะสองสี่เก้าเจ็ดนะคะพศสองสี่เก้าเจ็ดนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำกันมาอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำกันมาอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะ วัดหลงมนนะคะสองห้าหนึ่งสามนะคะพี่ๆปีพศสองห้าหนึ่งสามนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ วัดหลงมนนะคะสองห้าหนึ่งสามนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะพี่รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆเป็นรูปหล่อนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ พระเจ้าตากสินนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ เอาเช่าไปให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเช่าไปให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะคะ เป็นพระเขาเรียกว่าเป็นรูปหล่อนะคะ ของพระเจ้าตากสินนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเป็นพระเนื้อผงยานะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะ รายการนี้นะคะ ของหลวงปู่บุญนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆ อี พี ยามเย็นนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาท มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ อี พี ที่หนึ่งสามสี่นะจ๊ะพี่ อี พี ที่หนึ่งสามสี่นะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้มาพร้อมกรอบกะให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นตุ๊กตาใหญ่วัดพับนะคะ รายการนี้นะคะมาพร้อมกรอบโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเอาไปพร้อมกรอบโบราณโบราณกันแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ตุ๊กตาใหญ่วัดพับนะคะ รายการที่ยี่สิบนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบนะจ๊ะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเลี่ยมกรอบเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆเป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อปานนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ องค์นี้เลี่ยมกรอบกันมาให้แล้วนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองเป็นพระเนื้อดินนะคะ กุนาดูนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระเนื้อดินกุนาดูนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ สนใจรายการนี้นะคะ เป็นพระกุพระเนื้อดินกุเก่านะคะ ของกุนาดูนะคะ สนใจนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้อย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาแล้วนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามเป็นกิ่งคลองตะเคียนนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะคะ มีจานยันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆมียันเต็มแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆจ๋ารายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นพระเก่านะคะ เป็นพระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่ากิ่งคลองตะเคียนนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดโพธิ์ทรายทองนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระปิดตาเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แล้วนะคะ พี่ๆพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋าน้องนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นสมเด็จวังหน้านะคะ ปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ รายการนี้นะคะ นี่นะคะ ข้างหลังเขียนว่าสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ พี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหล่อชินราชนะคะ รายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบมาให้แล้วนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ เหรียญชินราชนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆเหรียญชินราชเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ต่อมารายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดเป็นพระเนื้อดินนะคะ น่าจะเป็นเนื้อดินนะคะ รายการนี้นะคะเขาเรียกว่าลีลาถ้ำหีบนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆเรียมกรอบมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆหนูได้มาแบบนี้เลยนะคะ เลยเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปดนะคะพี่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะเป็นของ ชินราชเนื้อชินเงินนะคะ รายการนะคะกุวัดเขาสมอแขงนะคะ รายการนี้นะคะ จังหวัดพิษณุโลกนี่เองนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะเขาเรียกว่าเป็นพระชินราชนะคะ รายการนี้นะคะ พระชินราชเนื้อชินเงินนะคะ สวยๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ ออกที่กุพิษณุโลกนี่เองนะคะ เป็นกุวัดเขาสมองแคงนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่มีค่าจัดส่งบาทละห้าสิบบาทนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระกุฤาษีหลังนางนะคะ ของวัดจุฬามณีนะคะ รายการนี้นะคะ วัดจุฬามณีนะคะ น่าจะเป็นพิษณุโลกหรือเปล่า อันนี้หนูไม่แน่ใจนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาอย่างดีเลยนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบมาแบบนี้อย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ รายการที่สามสิบนะคะพี่รายการที่สามสิบนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ มาถึงรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะจ๊ะพี่ๆรายการสุดท้ายและท้ายสุดวันนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆเป็นพระเปิมลำพูนนะคะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมกรอบอย่างดีเลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบโบราณโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พระเปิมลำพูนนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ เอาไปพร้อมกรอบกันแบบนี้เลยนะคะ รับประกันพระตรงปกทุกรายการนะคะ ขอให้พี่แจ้ง อี พี น้องถูกรายการที่เท่าไหร่นะคะ สนใจรายการไหนนะคะ สามารถติดต่อกันได้เลยนะคะ อี พี วันนี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งสามสี่นะคะ พี่รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ของช่วงเย็นนะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งสามสี่นะคะ ของช่วงเย็นนะคะ รายการละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งบ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่สนใจรายการไหนนะคะ โทรได้ add ไลน์กันได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ไลน์กันเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ น้องใช้ขนส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ อาจจะมีล่าช้าบ้างเป็นบางโอกาสนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ สามารถติดต่อหาน้องได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ